สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูลักษณะของไผ่ซางหม่นกัน ไผ่ซางหม่นจัดเป็นไผ่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 30-50 เซนติเมตร สีของไผ่มีสีเขียว ไม่มีหนาม และก็ไม่ค่อยมีแขนง มีคราบของแป้งสีขาว หรือสีขาวหม่น ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าซางหม่นนั่นเอง ลำของไผ่จะสูงประมาณ 15-20 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางลำเฉลี่ย 6-10 เซนติเมตร ปล้องจะยาว 30-40 เซนติเมตร เนื้อหนา ใบคล้ายไผ่ตรง สำหรับการกระจายพันธุ์ของไผ่ซางหม่นนั้น ไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ที่มีถิ่นกำเนิดทางภาคเหนือ ซึ่งจะพบมากก็คือบริเวณภาคเหนือนั่นเอง แถบจังหวัดเชียงใหม่ แพร่ ลำปาง และลำพูน แต่ในปัจจุบันก็ได้กระจายปลูกไปในหลายพื้นที่ทั่วทุกภาครวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย ปัจจัยที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของไผ่พบว่าไผ่นั้นชอบขึ้นบริเวณเนินเขา ขึ้นตามป่าผสมผลัดใบเกือบทุกภาคในประเทศไทย สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ราบหรือที่ราบเชิงเขาที่มีดินปนทราย มีการระบายน้ำดี น้ำไม่ท่วมขัง ซึ่งถ้าท่วมขังเป็นเวลานานจะทำให้ไผ่ชะงักการเจริญเติบโตถึงตายได้ การปลูกและการดูแลรักษานั้นควรปลูกช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงประมาณสิ้นเดือนตุลาคม เพราะช่วงปลายฝนดินยังมีความชื้นอยู่ และจะมีฝนอีกช่วงหนึ่งที่จะตกตอนเดือนพฤศจิกายน จากนั้นก็จะมีฝนอีกช่วงหนึ่งซึ่งจะตกในเดือนกุมภาพันธ์ ที่สำคัญในช่วง 1-3 เดือนแรกพยายามรักษาความชื้นให้ดี เพราะการปล่อยให้ดินแห้งในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จะทำให้ไผ่ขาดน้ำและขาดความชุ่มชื้น อาจส่งผลให้ตาหน่อฝ่อ ไผ่ไม่ตายแต่จะไม่งอกหน่อ เพราะหน่อไม้ที่เราเห็นจะออกมาตามตาหน่อทั้งสองข้างของกิ่งพันธุ์หรือต้นพันธุ์ไผ่ ในการปลูกไผ่ช่วงแรกๆ เราต้องพยายามรักษาความชื้นให้ดี หากปลูกในช่วงปลายฝนไม่มีเวลาวางระบบน้ำให้เราหาเศษฟางหรือเศษใบไม้แห้งมาคลุมโคนเพื่อรักษาความชื้นเอาไว้ ถ้าฝนไม่ตกหรือทิ้งช่วงนาน ก็รดน้ำสักหน่อยเพื่อพยุงให้รากฝอยที่กระจายตัวออกไปได้รับความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่อง พอผ่านไปประมาณ 1-2 เดือนไผ่ที่เราปลูกก็จะแทงหน่อออกมาให้เห็น พอเจริญเติบโตสักระยะมีใบ แสดงว่าระบบรากแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ ลำไผ่ที่แก่มักไม่ถูกรบกวนจากมอดและแมลง ฉะนั้นหากมีวัตถุประสงค์ในการปลูกไผ่เพื่อผลิตทั้งหน่อไผ่และนำไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์ ควรปล่อยหน่อไม้ให้เป็นลำต่อไป โดยตัดกิ่งแขนงเล็กๆบริเวณโคนต้นทิ้งไปเท่านั้นเอง หากใครสนใจปลูกไผ่ต้องติดตามช่อง Rose Thiyada ไว้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะนำข้อมูลตรงนี้มาฝากกันค่ะ